ค่ะดวงใจแก้วบุตตานะคะ กรรมการผู้จัดการบริษัทศรีสวัสดิ์พาวเวอร์ 1979 จำกัดมหาชนนะคะ บริษัทเราให้บริการสินเชื่อแบบมีหลักประกันแก่ประชาชนทั่วไปผ่านหน้าสาขา ตอนนี้เรามีประมาณ 2,000 สาขาทั่วประเทศไทยค่ะ เนื่องจากว่าเราเป็นบริษัทให้สินเชื่อนะคะ เราต้องการเงินทุนหมุนเวียนค่อนข้างเยอะ เราก็เลยคิดว่าเราควรจะมีแหล่งเงินทุนอย่างอื่นนอกจากธนาคารนะคะ อันนี้เป็นเหตุผลหลักที่เราตัดสินใจเข้าตลาดหลักทรัพย์นะคะ ค่ะ ตอนที่เราตัดสินใจว่าเราจะเข้าตลาดนะคะ แล้วก็มีการปรึกษากันภายในครอบครัว แล้วหลังจากนั้นมาเราก็แจ้งผู้บริหารว่าเรามีนโยบายจะเอาบริษัทเข้าตลาดให้ได้ภายใน 2-3 ปีข้างหน้า หลังจากนั้นมาเราก็มีการ assess ตัวเองเบื้องต้นก่อนนะคะ ว่าเราต้องแก้อะไรที่เป็นจุดหลักๆบ้าง เราก็มีความเห็นว่าเราจะต้องเปลี่ยนระบบบัญชีนะคะ เพราะระบบเก่าของเราเนี่ยพึ่ง manual ค่อนข้างเยอะทำให้มีข้อผิดพลาดค่อนข้างสูง แล้วเราก็ได้มีการไปเรียก vendor มาหลายเจ้า แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นระบบบัญชีปัจจุบัน ซึ่งเป็นค่อนข้างเป็น automate มากขึ้นนะคะ ก็อย่างที่เรียนไปอะค่ะว่า ระบบเก่าเนี่ยมันอาศัย manual ค่อนข้างเยอะเป็นการ key เป็น transaction ของสาขาของ front กับของ back อะค่ะ พอระบบใหม่ที่มาเนี่ยก็จะมีการคล้ายๆกับ interface กันเข้ามาเลยอะค่ะ ค่ะทาง FA แล้วก็ทาง Auditor นะคะเขาก็มีการแนะนำว่าให้เราแยกทรัพย์สินของอันไหนของบริษัทให้ชัดเจน อันไหนเป็นของผู้ถือหุ้นเก่าให้ชัดเจนนะคะ เป็นการเคลียร์รายการ RPT อะค่ะ เราก็มีการทำคู่มือการปฏิบัติงานแบบให้ชัดเจนมากขึ้นนะคะอะไรที่เคยทำแบบเป็น Family Business เราก็พยายาม ลดลงไปแล้วก็ทำให้เป็น formal มีหลักฐานให้ชัดเจนมากขึ้นนะคะสำหรับศรีสวัสดิ์นะคะ ประโยชน์ที่เห็นได้ชัดน่าจะเป็นเรื่องของการ มีทางเลือกของเงินทุนให้เยอะขึ้น จากที่เดิมมีธนาคารอย่างเดียว แล้วก็มีการออกบอนด์เพิ่มขึ้นทำให้มีวงเงินที่มากขึ้น และต้นทุนทางการเงินที่ถูกลงค่ะ